ครับคลิปนี้ครูถ่ายไว้ตั้งแต่พ.ศ. 2560 นะครับ พอดีไปเปิดเดอตอนนั้นขับรถพาคุณน้ากับน้าสะใภ้ไปเข้าพิธีไหว้ครูที่จังหวัดสุพรรณบุรี ชื่อว่าวัดสมอลมนะครับ อาจารย์วีระ ท่านเป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าพิธี ท่านมีชื่อเสียง ทางด้านการ ทำนายทายทักดวงชะตาว่าแม่นยำ ส่วนคุณน้าครูท่านเป็นอดีตทหารเรือ น้าสะใภ้เป็นอดีตนางพยาบาลนะครับ ท่านเกษียณอายุทั้งคู่ ครั้งนี้ก็เลยได้เข้าไปร่วมพิธี ก็ไม่ใช่ครั้งแรกก็ไปอยู่บ่อยๆนะครับ วัดสมอลมนี้อยู่ที่ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี ในวิดีโอก็จะเห็น ลูกศิษย์ลูกหาของท่านมีมากมายหลากหลายอาชีพที่มาเข้าร่วมในพิธี ก็ลองเข้ามาชมศึกษาพิธีกรรมต่างๆนะครับ ดู เรื่องของพิธีไหว้ครู แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ
ขันนะครับไม่ทราบว่ามีขันสำรองหรือเปล่า ถ้าเกิด ก็ยังมีขันสำรองอยู่นะครับเผื่อท่านสนใจ ไม่ได้มีเอาตัวนี้ไปเลย
นั่งหันหน้ามาทางนี้หมดเลย หันหน้ามาทางนี้เลย พานเอาพานนี่มา อันนี้เหลือใครมาถือพาน มาถือพานก่อน ถือพานให้ดี อ้าว ปีหน้าเราต้องเงินแต่เพราะฉะนั้นต้องขอเข้ามาด้วยเพราะว่าคือถึงแม้ว่าฉันจะเป็นประธานในการไหว้ครู ฉันก็ต้องขอโทษลูกศิษย์ นะเพราะลูกศิษย์ก็มีสิทธิ์ท่านต่ออาจารย์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เห็นไหมเอามา เอาพานเข้ามาก่อนเลย
เดี๋ยวให้พระคุณเจ้ารับก่อนนะครับ นะให้พระคุณเจ้ารับก่อน นะครับ นะครับเดี๋ยวให้พระ รับก่อนนะครับ เพื่อความว่องไว ยาตา นะครับคุณเอ็นดู พิธรรมพรนะครับพิธรรมพร แล้วก็คุณชอบใจทวีทรัพย์ คุณยุ้ย นะครับคุณชอบใจทวีทรัพย์ ที่เบอร์ 10 ตอนนี้นะครับเบอร์10นะครับคุณเพชรชาศรีเจริญ นะครับเบอร์10 แล้วก็คณะลูกศิษย์นะครับดูที่ใต้พานด้วย เบอร์15นะครับไข่มุก นะครับคุณเอกราชคุณไข่มุก นะครับถึงเบอร์16นะครับคุณไพศิษฐ์นะครับ เบอร์16ครับเบอร์16นะครับเบอร์16คุณไพศิษฐ์
ยังไม่ถึงเวลา ใจเย็นๆ
คุณสุรเดชนะครับคุณสุรเดชเบอร์23นะครับ คุณสุรเดช คุณชนาภา อินสว่างนะครับเบอร์24และเบอร์25คุณรัตดานะครับ เดี๋ยวเราจะเบรกไว้แค่นี้ก่อน นะครับ ไปต่อข้างท้ายเลยครับ สำหรับรถยนต์หมายเลขทะเบียน 9821กรุงเทพนะครับช่วยขยับรถด้วยนะครับ สำหรับรถยนต์นะครับหมายเลขทะเบียน 9821 นะครับ อ้าว พี่เลี้ยงไม่มีเสียงเลยปีนี้